มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผมน้ำพริกปลาทูมานี่ ผักหลายๆกับนี่ครับ
เชฟเชฟ สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนเนี่ยมากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้เพื่อได้ทอดปลาทูแล้วก็ตำน้ำพริกกะปิจ้าแล้วก็ผักต่างๆจ้า
กินกิน
มาจ้าพี่น้อง
มาสวัสดีครับยายอ้ายทุกคนมากินข้าวนำกันครับผม พวกน่ะผักลวก น้ำพริกปลาทูครับ
ทำไม ฮะ
เป็นหยัง
ฮ้อนบ่เป่าก่อน
เป่า กินข้าวซะหน่อย
เปรี้ยวหนู
เอา
บ้า
กินลูก
มาพี่น้อง
เยี่ยม
ปลาทูตัวใหญ่พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ นี่น่ะ เนื้อปลาทู ต้องกินมือยังแซ่บ เปิดมือ แซ่บเด้อกินจั่งซี้ก็แซ่บ กินข้าวได้หลายกินจั่งซี้
กินข้าวกับน้ำพริก บ่ว่าน้ำพริกหยังกินข้าวได้หลายพี่น้อง แซ่บบ่จ๊ะ
น้อง
ลงไปหา
อ๋อ ลงแล้วบ่ นั่งกินนิดเดียวครับ นั่งกินนิดเดียวนึง เพิ่นอยากนอนคือได้บ่ตื่นแต่เช้าโพด
หาวหลายรอบแล้ว
ฮะ
หาวหลายรอบแล้ว
เอ้ยนมเฮียลูกเอามาเถอะ เอาจับดีๆจับดีๆ เอาไปเอาดูดบ่แม่นทางไปไปนะ อยากกินนม คือใส่สุดสวยแต่ว่า โอ้สุด เอลซ่าเอานั่งดีๆสโนไวท์บ่
หนูไป
แม่นบ่
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณป้าซื้อชุดให้แน่ๆก่อน แง้งอยู่หั่นละ
เพิ่นซื้อชุดมาฝากบ่ ผู้ใดล่ะ
FC นี่
เอาเพื่อนเนี่ยซื้อชุดมาฝากหลาน3ชุด
มื้อนี้เพิ่นส่งมาอีก
เจ้า
6ชุด
อ๋อ เออต้องขอบคุณเพิ่นเด้อขอบคุณแทนเด้อครับผม
ขอบคุณค่ะได้ไหม
ไปใส่ชุดงาม
กอดกอดกอด ขาดความอบอุ่นบ่เจ้าน่ะ คือกอดดูแท้ ครับบ่
ครับ พริกก็มี
กานั่ง
นั่ง นั่ง บักเขือ
เขือมันแก่แล้วพอ ปลาทูมันดี
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
ปลาทูมันดี
เรื่องมะพร้าวเนาะ ยิ่งแก่ก็ยิ่งมัน ไอ้นี่บอกหวยแต่หน่อยก็ได้บ่ ตื่นขึ้นมานับเลขเลย
ไป
นี่เนี่ย งวดที่แล้วหวยออกเนี่ย92บ่ แม่เอ้ย ข้อยซื้อ44ลืมกลับ นิดเดียว ลืมกลับพี่น้อง หวยออก92เสียดายบางอย่างคักถ้ากลับแม่นถืก
กลับไปซื้อ92บ่
เออกลับไปซื้อ92แหม
เอาแม่นไปเก็บอีหยังกินอยู่กระเป๋าพ่อ
เขา โอ้ย หมกแตกเลยเมียหูท่าน
ข้อยคิดข้อยเดาเอาเด้อน่ะ
สิไปใส่ ลงไม่
ที่ลงดูแท้เด้อเนี่ย
เจ้าอยู่ลงไปหยัง
เราหิวนอน
ไปวนเปแล้ว
ไปซื้อบักแข้งเพิ่นบ่มี ไปซื้อบักแข้งเพิ่นบ่มีขาย
เดี๋ยว
เพิ่นเลยให้ มาเตียน
แซ่บ หวานแซ่บ ทอดกรอบๆเว้ย แย่งกันพู้นแหล้วเป็นเล็กน้อย
ก็มากินตามัน
เครื่องมือเครื่องสอนนะพี่น้องขออภัยไปครับ
แซ่บติ โอ้
อยากกินน้ำบ่ หรือมันเห็นหัวข่อยเป็นขี้บ่มันตอน
พ่อ
ฮะ
มื้อเช้านี้พ่อไล่ยุงออกจากห้องน้ำแม่นบ่
เออ
ไปเกาะอยู่นั่น
เต็มอยู่ติ
เขาเฮียนนำข่อย ยุงหลายหลายพี่น้องยามมื้อแลง อิ่มแล้วเด้น่ะ
บ่อิ่ม
คันบ่อิ่มสิกินทรงรวดเร็วกว่านี้
ดีอยู่ ดีอยู่ยุงเมืองไทย บิน บิน บินมากัด ยุงทะเลทรายย่างมากัดเด้อ บ่บินมาเด้พี่น้องย่างมาเลย
โอ้จะทะเลทรายไสมียุง
ฮะ เอา ทะเลทรายบ่มียุงจังได เจ้าก็สร้างเว้า ถามข่อยนี่ เอา ย่างมากัดเลยเด้อ
มันมีต้นไม้ที่มียุงอยู่
ห่วย ร่างเมืองเสร็จแล้วอีแม่ งูหางกระดิ่งนี่ระวังที่สุดเลย สีคือจั่งทรายอะ เหยียบหางมัน ตอดปั๊บ
มีหางบ่ มีหางบ่
มันก็ ตกมันสิตก เยี่ยมเออเยี่ยม ถ้าตกลงมาจะให้เด้อ ขึ้นโต๊ะ
เยี่ยมท่าน
หมดหนึ่งฝาก หมู่ไปซื้อลอตเตอรี่อะ คือ72พาไปจอนนั่นแหละ จอนไปซื้อลอตเตอรี่ให้แน่ว่าซั่น72เด้อว่าซั่น มันเลยถามถ้า72บ่มีละหมอเอาหยังว่าซั่น เอาหยังมากก็ได้ว่าซั่น หายไปสักพักนึงมันไปตลาดนะ ไปหาเที่ยวไปหาซื้อของกินของใส่ไหมพี่น้องซื้อสบู่ยาสีฟัน
เอาบ่มีห้างซั่นบ่
ก็เลยฝาก
คือไปตลาด
ตลาด ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
เบ้อ ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไหนเอ้ย market เขาเอิ้นแม่นบ่
จักแล้ว
market เพิ่นไป market กะมีลอตเตอรี่ขายเนาะ ซื้อ72มันวะเมื่อกี้หรือเปล่าผิด
ลืมคำบอก
หายไปสักพัก กลับมา เห็นจะ เทิงข้าวโพดเทิงมันฝรั่งทอด เพ่นป้ายนะแม่ เทิงไก่ทอด ปาดมึงเลี้ยงบอกว่าท่าน ไม่แล้วก็เงินมึงนั่นแล้วว่าท่านเงินมึงให้ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วเอ้าแล้วมึงไม่ซื้อลอตเตอรี่มาให้กูเหรอ ก็72มึงไม่มีมึง72ไม่มีว่าท่านเอ้าแล้วมึงไม่ซื้อตัวอื่นมาให้กูเหรอว่าท่าน เอ้าก็มึงบอกว่า72ไม่มีซื้ออะไรมาก็ได้ว่าท่านซื้อกับเขามาเต็มอยู่ เอากูหมายความว่า72บ่มีซื้ออหยังมากก็ได้เลขกันบ่แม่นว่าซื้อกับเขาซื้อหยังมากกันแหมว่าโอ้บักห่ามึงเอ้ยว่ะ คนซื้อก็ซื้ออีหลี
โอ้ยข่อยแซ่บ
แซ่บเนาะ ขอ ไร เห็นปะเข้า ไร โอเค ช้อนหนึ่ง เปีย กับอีกงวดนึงบัดนี้
จบหนาพอจ้า
กับอีกงวดนึง ร้านนอกกองทัพไหมเว้ยนอกค่ายไหม มีร้านขายลาบส้มตำเนี่ยคนไทยนี่แหละไปขาย
มื้อใดสิจบเรื่องบักจอน
มีลาบส้มตำไหมพี่น้อง ฝากไป
มีขายอยู่ซั่นบ่กลางทะเลทราย
ขายเนาะในเมือง
<laughs>
ไปเอ้ย จอนฝากซื้อลาบด้วยเด้อว่าท่าน โอเคโอเคเพื่อนว่าท่าน หาไปสักพักนึง กลับมามัน กลับมา เดลอตเตอรี่ให้ข่อย เดลอตเตอรี่ให้ข่อยข่อยถามว่าอ้าวแล้วลาบกูล่ะวะน่ะ ก็นี่ไงลาบมึงวะท่านเดี๋ยวมึงก็มีลาบวะท่าน โอ้ย บักห่ามเอ้ยวะ ห้าบ่หมูนี่ มุกแปลกเสือกบ่ห้าเนาะแต่ห้าเอง คนฟังอาจจะบ่ห้าแต่มาคนเบาอะห้าเอง คนฟังบ่ห้าดอก
โอ้ยน้ำตามาแตก
มุกแปลกเขาเรียกว่ามุกแปลก
มีการถามว่า
ลูกกับหัว
มีการถามว่าห้าบ่มุกนี่วะ
มุกแปลก
โอ้ยน้ำตาแตก
มุกแปลกหัวเราก็มุกตั้งใจว่า ฮะมุกตั้งใจที่ปล่อยนี่ บ่ห้าเนาะ น้ำตาแตกเลย เจอมุกแปลกไป น้ำตาเล็ดเลย มุกห้ามุกเน้นๆนะ กลับบ่ห้า
ลูกเด้
ไปเล่นอู้มัมแม่ มะม่วง มะม่วงหรืออะไร
บักฮุ่งอย่างที่นี่
อ๋อ
งาให้หวาน
บักฮุงเขาเอิ้นหยัง คนลืม ไปหลายจนลืม เสียงระเบิดมันกล่องอยู่ในหูมันก็เลยสมองมันเลย ลืม ตื่มต่ำตื่มต่ำอยู่เนาะ
พอกลับมาเดี๋ยวบ่เต็มแล้วเนาะ จ้าแม่กินข้าวอยู่
ก็เต็มบาทที่เด็ด แซ่บตัวละ
ข่อยฟังอันอาจารย์ยอดน่ะอย่างหนึ่งคือเจ้าแล้วพ่อ
เรื่องหยัง
ที่ว่าตอนแรกก็เป็นคนดีๆล่ะ บัดพอไปอันนี่มาน่ะ
ไปรบบ่
เว้าดุ
ไปหยัง
เว้า
ไปฉีดวัคซีนมาเนี่ย
บ่ รถชน
โอ้รถชนหมอกลับ
กลายเป็นคนเว้าดุ เว้าขี้โม้
อืม
ข่อยคิดได้เขาว่าคือเจ้า
เขาเบิกขี้โม้เนาะ
เจ้าก็ไปอันรบมาเสียงระเบิดหลายกลับมาก็
เขาบอกเรื่องจริงเด้อ เขาบอกเรื่องจริง
บักจอนไม่ตัวตน
อืม เดี๋ยวจะพามาเที่ยวอยู่
บู ไปเถอะแมงวันหลาย
อืม
ไปก่อนเด้อพี่น้อง
ไปซะ อิ่มแล้วก็ไปซะ ไปพี่น้อง ไปก่อนครับ ผิดพลาดประการใด อันใดที่เว้าเล่นเว้าหัวลวงเลยก็ขออภัยไปนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความสนุกเพื่อความสนานบ่ซีเรียสครับผม เนาะ ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายครับ ปิดกล้องได้ไหม
พ่อ
เนี่ย
เบิ่งนะ
อืม